ครับ วันนี้ได้หัว Motorola MT พัน ใหม่ นะครับ ซึ่ง สืบเนื่องจากปัญหาเกี่ยวกับการระบบการทำงานของ Motorola MT พัน ตัวนี้ นะฮะ ตัวนี้นะครับ ปัญหามันอยู่ตรงไหนก็คือว่า เมื่อเราใส่แบต นะครับ ในการใช้งานตามปกติของ Motorola MT พัน แล้ว นะครับนะ มักจะเกิดปัญหาของตัวนี้ของผมที่ซื้อมาเนี่ยเป็นตัวที่โชคดีมาก นะครับ ตัวที่โชคดีมากเลย ซื้อจากสมาชิกในเว็บไซต์แห่งหนึ่งนะครับอ่ะ แล้วมีอาการไฟเขียวกระพริบตลอดเวลา อย่างที่ท่านเห็นอย่างนี้นะครับ อ่ะไฟเขียวกระพริบ นะครับ ซึ่งแก้ไม่ตก ถามว่ามีปัญหาในเรื่องการส่งไหม ไม่มีครับนะแต่เมื่อมองที่ข้างเอว จะรู้สึกทันทีเลยว่ามันตะกิดตะขวงใจ มันน่าที่จะมีอะไรสักหนึ่งอย่างนะครับ ในการทำงานของมัน นะฮะ ดังนั้นเนี่ย ผมจึงเลย ดำเนินการสั่ง หัว MT พัน จากเพื่อนสมาชิกในเว็บไซต์แฮมสยามท่านหนึ่ง นะครับนะ